อาจารย์มานพพิทักษ์ภากร เขียนข้อความก็คงจะเป็นประเด็นกรณีม้ากับลาในกรรมกรข่าวคุยนอกจอ อาจารย์เขียนข้อความว่าความเห็นส่วนตัว ความเชื่อที่ว่าประเทศก็เติบโตได้เท่านี้แหละเป็น
Mentality ที่อันตรายสำหรับ policy makers
policy maker คือ
ก็คือผู้ที่ทำนโยบายอะค่ะ
mentality คือ
เหมือนกับเป็นแนวความคิดความเชื่อ
โดยสรุปก็คือ
ที่ ก็คือถ้าเราความเชื่อที่ว่าประเทศไทยโตได้เท่านี้แหละมันเป็นความคิดความเชื่อที่อันตรายสำหรับผู้ทำนโยบาย
นั่นทำให้ศิริกัญญาต้องเข้าไปตอบ ด้วยความเคารพค่ะคุณหมอ เมื่อวานดิฉันอาจจะอธิบายไม่ได้ไม่ดีพอหมายถึงในคุยนอกจอ การเติบโตเต็มศักยภาพหรือ potential output growth คือภาวะเศรษฐกิจที่การผลิตถึงระดับสูงสุด เมื่อใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งถูกกำหนดด้วยกำลังแรงงานการสะสมทุนและความสามารถทางเทคโนโลยีที่มีณวันนี้
ที่ประชากรเกิดน้อยการลงทุนยังไม่ฟื้นจากวิกฤต 40 ไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆของตัวเองทำให้เราโตเต็มศักยภาพได้ไม่ถึง 4% แล้วและคุณไหมก็วงเล็บว่า World Bank เขาประเมินเอาไว้ 3% บอกปีนี้เราโตไม่เต็มศักยภาพก็จริงแต่การกระตุ้นเศรษฐกิจจะทำให้เกิด Economic Boom ได้แค่ระยะสั้นและจะกลับเข้าสู่การเติบโตตามศักยภาพในที่สุดหากเราไม่แก้ที่โครงสร้างเศรษฐกิจเพิ่มการลงทุนและพัฒนาเทคโนโลยีจึงเป็นที่มาของการเปรียบเทียบการเคี่ยนหรือการกระตุ้นประเทศนี้ที่มันโตเต็มที่ได้ไม่เกิน 4% ก็คือเป็นลาหรือว่าเป็นสัตว์อื่นก็ได้ที่วิ่งช้าให้วิ่งได้ 5% ก็คือเป็นม้าหรือเป็นสัตว์อื่นที่วิ่งเร็วโดยไม่แก้โครงสร้างเศรษฐกิจแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะกลับมาที่การเติบโตตามศักยภาพ
<laughs> นี่คุณไหมเข้าไปตอบอาจารย์นะ ก็เป็นการอธิบายเรื่องลา น้องไบรท์
กับม้า
ขณะที่ถ้าเป็นเพื่อไทยนี่จินตนาการได้เลยน้องไบรท์เราจะฝึกฝนกันสักนิดหนึ่ง เพื่อไทยถ้าตอบคุณไหมประโยคพวกนี้จะตอบว่ายังไง นี่ผมจะลองดู ท่านผู้ชมอันนี้จริงจังนะ ปีนี้เราโตไม่เต็มศักยภาพก็จริงก็คือไม่ถึง 4% ที่ World Bank ก็ 3% GDP การกระตุ้นทำให้เกิด Economic Boom ก็คือ Digital Wallet ได้แค่ระยะสั้น และจะกลับเข้าสู่การเติบโตตามสภาพในที่สุด ถ้าไม่แก้ปัญหาที่โครงสร้างเพิ่มการลงทุนพัฒนาเทคโนโลยี ถ้าตอบแบบเศรษฐาทวีสินกับเพื่อไทยก็จะตอบ ใครบอกคุณว่าเราไม่ทำอย่างอื่นหรอ Economic Boom Digital Wallet มันเหมือนจะเป็นจุดเริ่มที่จะทำให้มันฟื้นกลับมาก่อนกระตุ้นกำลังซื้อจากนั้น ก็จะทำโน่นทำนี่ทำโน่นทำนี่
ค่ะ
เพื่อฟื้นความเป็นม้ากลับมา
ค่ะ
เหมือน ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นการให้เลือด
แล้วหลังจากนั้นพอม้าฟื้นแล้วก็ให้วิตามินให้อาหารเสริมเพื่อจะได้วิ่งไปข้างหน้าได้เร็วๆ
คุณเศรษฐาอาจจะตอบว่าใครบอกหรือว่าเราจะไม่แก้โครงสร้างเศรษฐกิจ ได้ดูหรือเปล่าที่พูดเรื่องอื่น ไหนบอกว่าจะไม่เพิ่มการลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีที่เดินสายไปอันนี้จะตอบแบบนั้น
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
นี่ คือ ถ้ามองแบบเพื่อไทยก็จะบอก คุณศิริกัญญาพูดเสมือนว่าเราจะทำอย่างเดียว
ก็คือเฉพาะ Digital Wallet
คือดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อไทยก็บอกเขาพูดต้องเยอะว่าทำอย่างอื่น แต่คุณศิริกัญญาก็จะบอกไหนเหรอ ไอ้ที่มันทำที่โครงสร้าง ทำที่โครงสร้างไม่ใช่ทำฉาบฉวย มันเป็นสองมุมอ่ะ พอสมควรแล้ว